สวัสดีครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า
สวัสดีครับ
ปูที่ท้องมันเป็นยังไงแล้วท้อง แล้วเวลาเขาจะคลอดช่วงไหนที่เขาจะคลอดเรามาดูกันนะครับว่ามันเหมาะสมช่วงไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันแรกมาดูก่อนเลยครับอันนี้ครับปู เวลาที่เขาตั้งท้องนะครับเขาจะมาอยู่นิ่งๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้นะครับไม่ลงน้ำนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณสัก3 สัปดาห์4 สัปดาห์นะครับเขาจะเริ่มคลอดนะครับมาดูนะครับว่าต่อไป เราจะสังเกตยังไงครับว่าเขาจะคลอดนะครับนี่นะครับ ตัวนั้นเขาจะอยู่นิ่งๆตัวนี้ เขาจะลงไปแล้วนะครับเขาจะลงไปอยู่ข้างล่างนี่นะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับเขาจะหาอะไรมาบังทางเขาไว้ นี่นะครับตัวนี้คือนั่นหมายถึงว่าเขาพร้อมที่จะคลอดแล้วนะครับ นี่นะครับเขาจะเหมือนกับว่าป้องกันอันตราย
แล้วทำไมเขาเอาสาหร่ายมาปิดครับ
จากสัตว์อื่นนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับคือหมายถึงว่าเขาพร้อมที่จะคลอดแล้วนะครับ เขาจะหาอะไรมาปิดรูเขาไว้อย่างนี้นะครับเหมือนกับว่าป้องกันอันตรายเวลาลูกเขาคลอดออกมานะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้ตัวนี้คือ เขาคลอดแล้วนะครับตัวนี้คือเขาคลอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอันนี้เขาเริ่มปล่อยลูกเขาแล้วเราก็สามารถทำคลอดได้เลยนะครับอันนี้เห็นไหมครับเขาลงไปแล้วเขาลงไปอยู่ในนั้นนี่นะครับลูกเขา นี่เราจะดูนะนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ ครับ นี่แสดงว่าเขาคลอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ เราจึงสามารถทำคลอดเขาได้แล้วนะครับ นี่อยู่ที่นี้นะครับ เราจึงสามารถทำคลอดได้นะครับเนื่องจากว่าเขาเริ่มที่จะปล่อยลูกแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เรา ที่เหมาะสมที่จะทำคลอดนะครับหรือถ้าใครจะปล่อยให้เขาออกลูกเองเลยก็ได้การที่ให้ลูกเขาออกเองนี่มันก็จะลูกเขาก็จะแข็งแรงนะครับแต่ข้อเสียก็คือ ตัวโตกว่ามันก็จะมากินตัวที่ออกทีหลังนะครับแต่ถ้าเรา
โอกาสตายเยอะใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่การจัดการเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่ผมทดลองแล้วผมว่าการทำคลอดดีกว่านะครับผมเลยจะทำคลอดนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ มือใหม่นะครับ อยากทำคลอดปูเขาอยากเลี้ยงนะครับก็เลยจะให้เขาทำคลอดปูนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวเขาจะทำคลอดปู นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปูแบบตัวใหญ่นะครับตัวเล็กเขาก็สามารถท้องได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ
คุณแม่วัยเด็ก
คุณแม่วัยเด็ก คลอดจับเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำคลอดนะครับเอาโอเคทำคลอดนะครับนี่มือใหม่นะครับมือใหม่ เพิ่งทำครั้งแรกนะครับเพิ่งหัดทำนะครับจะหัดทำนะครับ จะหัดทำนะครับ มือใหม่หัดทำนะครับเห็นไหมครับลูกเขาออกมาเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ มือใหม่นะครับ นี่ถือว่าโอ้ลูกเขาสมบูรณ์มากนะครับ นี่ถือว่าออกมาแต่ละตัวสมบูรณ์มากเลย
หมดแล้วครับ
โอเค เสร็จแล้วเราก็จะแยกไปไว้ที่อื่นนะครับ
แยก แยกแม่นะครับ
แยกแม่ครับ เป็นไงครับ ทดลองทำคลอด ยากไหม
ก็ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากนะครับ นี่ครั้งแรกนะครับ คือเขาอยากเลี้ยงนะครับ ก็เลยพาลูกศิษย์
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
เออ
ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็โอกาสดิ้นเยอะมากนะครับ
อันนี้คือ นี่นะครับ
ตัวมันเล็กด้วยครับ
แล้วก็คลอดออกแล้วนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกในการทำคลอดปู ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปก็คือ ไม่ต้องกลัวแล้วทำคลอด นี่เลยครับ โอเคนะครับ